นี่คือหนึ่งในกองหน้าที่ผมอยากให้ปืนใหญ่อาร์เซนอลซื้อมากที่สุดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับโดมินิกโซรังกี้กองหน้าจากบอร์นมัธเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และเป็นกองหน้าชาวอังกฤษด้วยนะทำไมผมถึงอยากให้ปืนใหญ่ซื้อคนคนนี้ ความเป็นจริงอ่ะไม่ใช่มีแค่เขาคนเดียวนะครับ มีอีก2คนที่ผมอยากให้ซื้อ มีใครบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังกันนะ ก่อนอื่นใครมาดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ กดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะ อีกพันเศษๆผมจะได้ iPhone แล้วเนอะโอเค เข้าเรื่องนะครับ ตอนซัมเมอร์นะครับ แฟนอาร์เซนอลก็มาดูไลฟ์ผมบ่อย ชอบถามผมว่าพี่ครับอาร์เซนอลควรเสริมตำแหน่งไหน และใครบ้างที่เหมาะกับอาร์เซนอลในตำแหน่งนั้น ผมมักจะบอกเสมอครับว่าเฮ้ยด้านหลังไม่ใช่ปัญหา คุณเสียประตูน้อยที่สุดในฤดูกาลที่แล้ว แต่ไม่เป็นไรคุณได้คาราฟิโอรี่มาอย่างน้อยมันก็แกร่งขึ้น ตรงกลางก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไร เพราะเวลาคุณเจอใครก็แทบไม่เป็นรองอยู่แล้ว โอเค คุณได้เมริโนมา คุณแกร่งขึ้น แต่แนวรุกเหรอครับ กองหน้านี่คือปัญหาที่ผมมองว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของอาร์เซนอลเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่คุณกลับไม่ได้ใครมาเลย คุณยังใช้ไคฮาแวร์ตคุณยังใช้กาเบรียลเคซุสฮาแวร์ตโอเค พอถูไถแต่เคซุสอะครับ นี่คือกองหน้าที่อยู่กับซิตี้ก็ไม่ได้ยิงอะไรที่มาเป็นกอบเป็นกำไม่ใช่กองหน้าที่ซิตี้จะเก็บไว้ด้วยซ้ำแต่คุณดันคาดหวังกับกาเบรียลเคซุสกับอีกคนหนึ่งคือ ลาฮิมเซอร์ลินที่ยืมมา ซึ่งสำหรับผมผมมองไม่ตอบโจทย์ และทำไมผมถึงบอกว่าโดมินิกโซรังกี้คือคนที่อาร์เซนอลควรซื้อมากๆ ความเป็นจริงมี2คนที่ผมอยากให้ซื้อมากกว่าเขานะครับอ่ะเราย้อนไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์27 ประตู โคลพาลเมอร์22 ประตู 2 คนนี้ลืมได้เลยอาร์เซนอลไปเอามาไม่ได้อยู่แล้ว ทีนี้อเล็กซานเดอร์อีซักได้ 21 ประตูในอันดับที่ 13 อันดับที่ 3 แต่นิวคาสเซิลเป็นทีมที่ร่ำรวยมากก็ไปเอาจากเขายาก เพราะฉะนั้นผมถึงมองว่าโอเค ถ้ายากก็ยังมีตัวเลือกอื่นนี่อีวานโทนี่ก็ได้ แต่สำหรับผมนะครับ อีกคนหนึ่งคือโอลิวัตกินแต่ แอสตันวิลล่าณวันนี้ พวกเขามีโค้ชชื่ออูนาเอมิรีและพวกเขาได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็คงยากที่จะไปเอามา แต่โซลังกี้อะครับ เขาเป็นลำดับที่ 4 ยิงเทียบเท่ากับโอลิวัตกิงนะ ยิงเทียบเท่ากับ เนี่ย อีกคนนึงผมจำชื่อไม่ได้นะครับ แต่ยิงเยอะกว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยิงเยอะกว่าบุกโยซาก้าเขายิง 19 ประตูกับบอร์นมัธนะครับ และนอกจากยิงแล้วเนี่ย skill การเลี้ยงการหาพื้นที่เขาดีมาก ลูกกลางอากาศเขาก็ดี ผมถึงบอกไงว่า ถ้าคุณไม่ได้อเล็กซานเดอร์อีซักไม่ได้โอลิวัตกิงเนี่ยคุณต้องเอา และผมเชื่อว่าคุณเอาได้ ทำไมจะเอาไม่ได้สเปอร์ซื้อเขามา 60 ล้าน อาร์เซนอลจ่ายไม่ได้เหรอครับ อาร์เซนอลไม่มีปัญญาจ่ายเงิน 60 ล้านนะครับ แล้ววันนี้เป็นยังไงอ่ะ คุณคาดหวังกับกาเบรียลเคซุสได้แค่ไหนครับไคฮาแวร์ตโอเคอาจจะดูเหมือนยิงได้ แต่สำหรับผมนะ ผมพูดตรงๆ นี่คือจุดที่พลาดที่สุดของอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้เลย คือการไม่เสริมกองหน้า ไม่ได้ทั้งอีซักไม่ได้ทั้งโอลิวัตกิ้งไม่ได้อีวานโทนี่และไม่ได้โดมินิกโซลังกี้แม้กระทั่งเชสโก้ที่คุณอยากได้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ใครเลย ผมไม่ได้บอกว่าถ้าคุณได้กองหน้าคุณจะมาอยู่อันดับสูงกว่านี้นะแต่ผมก็รู้สึกว่าโอเคไม่ได้กองหน้ากลางคุณก็ต้องเจ็บอยู่ดีหลังคุณต้องเจ็บอยู่ดีแต่ถ้าคุณมีกองหน้าในหลายๆเกมอะครับคุณมีกองหน้าที่ดีกว่านี้ คุณอาจจะได้แต้มมากกว่านี้นะ โดมินิกโซลังกี้ผมฟันธงตรงนี้เลยนะครับ ทีมแฟนอาร์เซนอลอย่าด่าผมนะผมฟันธงเลยฤดูกาลนี้โดมินิกโซลังกี้จะยิงในพรีเมียร์ลีกมากกว่ากองหน้าและแนวรุกของอาร์เซนอลทุกคนผมฟันธงคอยดูแล้วกันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามให้ด้วยนะ